สวัสดีครับ พบกับเพจโอสุขภาพดีเรื่องง่ายนะครับ วันนี้จะมาบอกเล่านะครับ สิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านนะครับ สำหรับตัวไบ อสไลท์นะครับ เพื่อช่วยป้องกันภาวะการอุดตันของลำไส้ที่เกิดจากการบริโภคผลิตภัณฑ์ใยอาหารชนิดแห้งนะครับ รับประทานพร้อมน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ ชงกับน้ำแบบที่ผมทำเป็นตัวอย่างครับ เป็นการดูแลสุขภาพโดยด้านเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะครับ Lifestyle Medicine นะครับ เพื่อให้พี่น้องเรานะครับ ได้กลับมามี NCD LDL HDL ที่ดีนะครับ เพราะทุกวันนี้นะครับ ตามสัดส่วนของโรคร้ายโรคเรื้อรังเหล่านี้นะครับ เราเสียภาษีให้กับรัฐนะครับ รัฐก็นำไปดำเนินการตามที่พี่น้องประชาชนต้องการ และเราได้เสียภาษีกับโรค NCD เหล่านี้หวานดันใจไตเหล็ก โดยเปล่าประโยชน์นะครับ ปีหนึ่งหมดเงินไปหลายแสนล้านบาทนะครับ ครับผมโอสุขภาพดีเรื่องง่ายนะครับ มีสิ่งดีมาบอกต่อนะครับนะครับ เพื่อเมตาบอลิกที่ดี มาดูกันครับ มาเข้าใจกับเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะครับ ในเวชศาสตร์วิถีชีวิตนี้นะครับ อ่า เป็นการดูแลรักษาสุขภาพแนวใหม่นะครับ ที่ทุกคนต้องใช้นะครับ เพราะความรุนแรงเพิ่มขึ้นของปัญหาเกิดจากกลุ่มโรคติดต่อโดยการไม่สัมผัสนะครับ ก็คือโรคเรื้อรังเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคปอดอุดตัน โรคเรื้อรังต่างๆ ที่ส่งผลให้ประชากรเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับ ลดการเสียชีวิตอย่างมีสุขภาวะ รวมถึงสร้างความสูญเสียต่อเศรษฐกิจไปอย่างมาก แนวทางการจัดการปัญหากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในปัจจุบัน มุ่งเน้นไปที่การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค รวมถึงกรณีที่โรคเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตควบคู่กับการใช้ยาไปด้วยกัน ก็ทำให้ผลรักษามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลดการใช้ยาที่ไม่จำเป็น และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงนะครับ มาดูเวชศาสตร์วิถีชีวิตกันนะครับ หก ด้านนะครับ หนึ่ง โภชนาการ อาหารที่ดีเปรียบเสมือนยารักษาโรค จึงมีคำแนะนำให้รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป กำจัดปริมาณน้ำตาล ไขมัน เกลือ เน้นอาหารที่มาจากธัญพืช ผัก ผลไม้ หลากสี สอง กิจกรรมทางกาย ลดพฤติกรรม ลดพฤติกรรม เหนื่อยนิ่งออกกำลังกายให้เพียงพอ ทั้งการออกกำลังกายเพื่อเสริมสมรรถภาพปอดและหัวใจ เช่นเดินเร็ววิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำเป็นต้นนะครับ และการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ สาม การนอนหลับ นอนหลับอย่างมีสุขภาพให้เพียงพอเป็นเวลาและต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ส่งผลให้ระบบเผาผลาญอาหารดีขึ้น อารมณ์สดใส เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน อีกทั้งยังช่วยให้ภาวะการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ เลิกใช้ยาสารเสพติด ใช้ยาสารเสพติดทุกชนิดสัมพันธ์กับการเสียชีวิตและความพิการ จากโรคทางกาย โรคทางจิตเวช และอุบัติเหตุ เวชศาสตร์วิถีชีวิต จะมุ่งเน้นการลดละเลิกสารเสพติดที่ใช้แพร่หลายกัน ก่อให้เกิดปัญหามากที่สุดคือบุหรี่และแอลกอฮอล์ ห้า การจัดการความเครียด มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญกับความเครียดในแต่ละวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อดีคือของความเครียดคือทำให้มนุษย์พัฒนาศักยภาพของตนเอง แต่ข้อเสียคือทำให้ทุกคนเป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวล โรคอ้วน เบาหวาน โรคหัวใจ มะเร็ง เป็นต้นนะครับ เป็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ภาวะความเครียดจะส่งผลดี และผลเสียต่อสุขภาพขึ้นอยู่กับการจัดการความเครียดที่เหมาะสมนะครับ หก ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มีความสำคัญตามธรรมชาติของมนุษย์ความเหงา สภาวะความโดดเดี่ยวทางสังคมเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้า สมองเสื่อม โรคหัวใจ และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร การมีปฏิสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นอีกส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ส่งผลดีต่อสุขภาพชีวิตครับ ทั้งหมดนี้คือ หก ด้านในเวชศาสตร์วิถีชีวิต Lifestyle Medicine สวัสดีครับ พบกับเพจโอ๋สุขภาพดีเรื่องง่าย